สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ ค่ะก็นี่เป็นกินเที่ยวช็อป อี พี ที่ห้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เรามากินร้านอะไรค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเพลินพุงนะคะ หรือว่าเพลินพุงแบบกินแล้วฟินนะคะ เพลินพุงเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะก็จะมีเป็นโคมไฟนะคะ เป็นตะกร้อเหมือนเป็นตะกร้อแบบ ใส่บะหมี่นะคะ ไว้ลวกบะหมี่นะคะ คือเขาออกแบบดีมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเป็นเหมือนโคมไฟนะคะ เป็นเหมือนพวกรางใส่น้ำนะคะรางใส่แก้วน้ำนะคะ คือแบบเขาออกแบบดีมากๆ ก็ที่พิเศษสุดๆสำหรับร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นปุ่มเรียกพนักงานนะคะ เกินก็จะมีแบบวิธีใช้ให้นะคะตัวนี้ เราก็เคยใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะจะเขียนว่า กดเรียกผมได้ที่นี่นะคะ และตรงนี้ก็จะมีเขียนสัญลักษณ์นะคะ อันนี้เขียนว่า กดเพื่อยกเลิก กดเรียกพนักงาน แล้วก็กดเรียกเช็คบิลนะคะ นี่จะมีเป็นปุ่มนะคะ เราก็จะกดแกล้งพนักงาน ไม่ใช่แล้วนะคะ ก็ห้ามกดแกล้งนะคะ นี่เลย ก็เวลาจะสั่งอาหารก็จะกดสะดวกสบาย อันนี้น่าจะเป็นร้านแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นนิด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 ๆนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็น กระดาษทิชชู่ค่ะ มาทุกร้านต้องรีวิวกระดาษทิชชู่นะคะ นี่เลยจะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะของร้าน นี่เลยเป็นร้านเพลินพุงนะคะ ออกแบบได้แบบ สวยมาก ตรงนี้จะเขียนว่าเพลินพุงนะคะ น่ารักมากเลย เป็นเหมือนกุ๊กนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูของที่เราสั่งมารับประทานกันเลยนะคะ ก็อาหารมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเครื่องดื่มกันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นที่เราสั่งมาเลย จะเป็นนมเย็นนะคะ หรือว่านมแดงเย็นนะคะ นี่เลยไล่สีด้วยนะ ก็คือมันหวานนะคะ แต่ว่าเขาจะเหมือนทำให้น้ำแข็งมันละลายนะคะ มันจะค่อยๆละลาย มันจะค่อยๆฟินขึ้นมาค่ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น เอ่อเก๊กฮวยนะคะ ของแม่เรานะคะ อาหารนะคะ ที่เราสั่งไปยังไม่มาครบทุกชนิดนะคะ มาแค่อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยค่ะ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นหมูมะนาวนะคะ อันนี้เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแม่เราสั่งมาเราขอไม่ชิมนะ เพราะว่า มันดูเปรี้ยวนะคะ อุ้ยมันหกอ่ะ แล้วก็มีเป็นมะนาวเต็มเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้รอชีสละลายนะคะสามนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเออหยิบเส้นขึ้นมาให้ดูนะคะ ชึบ เออถ้ากล้องสั่นขออภัยนะคะ ตอนนี้มันก็เหมือนแบบกำลังต้มอยู่เลยนะคะ แล้วก็เส้นก็ยังแข็งอยู่นะคะ น่ากินมากๆเลย นี่ชีสยืด เดี๋ยวเราไป รอกิน นี่นะคะ ก็ถึงเวลาชิมแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอถ้วยแบ่งก่อนนะคะ เพราะว่ามันร้อนปุดๆ แล้วก็ไฟยังไม่ดับเลยนะคะเนี่ย ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ชิมแล้วนะคะ เป็นถ้วยเล็กพริกขี้หนูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ โอ้ น่ากินมากๆ ร้อนด้วย ถอยกล้องไปนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่เอาอันนี้ออกให้หน่อย เนี่ยดันเข้าไปข้างหลังเลย ดันไปข้างหลังเลย เออ โอเคค่ะ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ จะออกเค็มๆนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็ มีรสชาติของชีสด้วยนะคะ ที่มันยืดอย่างนี้เลยนะคะ ก็ไม่ค่อยเผ็ดด้วยนะคะ แต่ว่าสามารถสั่งได้นะคะ ว่าจะเอาเผ็ดหรือว่าไม่เผ็ดนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็มาติดตามกินเที่ยวช็อป อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย